เมื่อย ไก่กับไก่ ไก่กับไก่เมื่อยกับเมื่อย แต่น้องมารักษาสิทธิ์ บันนี้นัดกันอีกวันที่30นัดกันอีกเป็นรอบหน้าโอ้ ระดับเสียเวลาข่อย ให้ในสิทำมาหากิน เลื่อนครับวันนี้เลื่อนวันนี้ไม่ได้อะไร วันนี้กลับบ้าน มาไกลมาก เกือบ4 ชั่วโมง บ่ายโมงเลยนี่ มาไกลมาก แล้วต้องมาอีกสิ้นเดือน ตอนแรกว่าสิบมาหรอดิตอนแรกว่า ว่าสิบมาดอก เพิ่งก็เลยขอลองให้มาอีกรอบนึง ง่วงนอนง่วงนอน ตื่นแต่ไปเอาตื่นแต่เช้า สวัสดีครับ แม่อะไรนะ แม่ชน ก็มาหากิน เลื่อนเพราะว่าพาน้องเลยตาไป ยังก่อน ไปหาโรงเรียน ว่าสั่น เอาแค่เอา ทำไป ทำไปทำไป